สำหรับ Corolla Cross ปี 2025 ตัว MC นะครับ ก็เข้ามาเพิ่มออปชันที่มันหายไป ผมก็จับมาหามาใส่ให้ใครดูว่าในรถตัวเองใส่อะไรได้บ้างในรุ่นนี้ก็ดูนะครับ ผมก็ลงทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับ คันนี้ติดตั้งไฟ 2 เท้าคู่หน้าเป็นตัวแบบตัวญี่ปุ่นนะครับ ที่มันจะมีออปชันตัวไฟ 2 เท้า มันจะทำงาน 2 สเต็ปด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะ ผมเริ่มจากการรื้อระบบรื้อ part ต่างๆ ออกมาเพื่อวางระบบงานสายไฟนะครับ ชุดสายไฟกับจุดยึดของเราเราก็จะทำเหมือนโรงงานแบบนี้เลยนะครับเป๊ะๆทุกอย่างวางไม่ว่าจะเป็นจุดยึดต่างๆ หรือตัวล็อกสายไฟก็เหมือนโรงงาน ส่วนสายไฟกับตัวหลอดไฟเราก็เบิกมาจาก Made in Japan หมดนะครับ เรามาดูการทำงานนะครับ ตัวนี้ผมทำเป็นล็อกรถก่อนทีหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าไฟดับเลยแล้วพอ unlock ปุ๊บไฟจะติดขึ้นมาสเต็ปหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเราสตาร์ทรถกด push start ขึ้นหนึ่งทีไฟจะติดขึ้นมาแบบสว่างแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเมื่อเราเข้าเกียร์ใดๆหนึ่งครั้งนะครับ หรือว่าผลักเกียร์ลงมา ไฟก็จะ dimmer ลงไปนะครับ มันจะติดอ่อนๆให้เรา อันนี้ผมดูให้ดูอีกมุมนะครับว่าไฟเวลามันติดมันทำงานยังไงให้ดูหลายๆ มุมว่ามันทำงานแล้วมันสวยงามแค่ไหนนะครับ แต่เราผลักเข้าไปเกียร์ P ปุ๊บมันจะกลับมาสว่างเหมือนเดิมนะครับ เพื่อให้เราตรวจสอบว่าก่อนที่เราจะลงจากรถนั้นน่ะ ไฟมันก็จะฉายออกมาให้เราแบบเต็มที่นะครับ ในความสว่างที่สูงสุดของมันที่ทำได้ ไฟจะทำงาน 2 สเต็ปแบบนี้เลย ถ้าเป็นออปชันแท้ชุดสายแท้ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆ แล้วก็ออปชันสุดท้ายที่จะต้องใส่เข้าไปคือ USB นะครับ ถ้าใช้ชุดสายดีๆ มันจะขึ้น Super Fast Charge เลย ติดตั้งเสร็จมันก็จะเรียบเนียนไปกับคอนโซลรถแบบนี้เลยนะครับ มีแสงไฟสี Ice Blue ให้มันสวยๆด้วยนะครับ